สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่ในช่องของ Kong workshop นะครับ การต่อเติมบ้านนะครับ ซึ่งการต่อเติมบ้านเนี่ยครับมันจะต้องคำนึงถึงอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแชร์ประสบการณ์ที่ผมเคยทำทั้งกับบ้านตัวเอง บ้านเพื่อนผมแล้วก็บ้านของลูกค้านะครับ ว่า อะไรมันสำคัญที่จะต้องคำนึงในการต่อเติมบ้านนะครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเลยนะครับ ครับ อันดับแรกเลยนะครับ อันนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับการต่อเติมบ้านนะครับ ซึ่งใครอาจจะซื้อบ้านที่เป็นโครงการมา ซึ่งโครงการใหม่ ที่เขาให้มาอาจจะทำครัว เป็นครัวฝรั่งข้างใน แต่อยากทำครัวข้างนอก ซึ่งคุณจะต้องต่อเติมนะครับ คุณจะ คำนึงถึงอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกคือเรื่องของ การต้องตอกเสาเข็มนะครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าบ้านคุณเนี่ย ยังไงก็ตามโครงสร้างที่คุณทำไปแล้วนะครับ ของตัวบ้านคุณ มันตอกลงไปถึงชั้นหินชั้นดินดานข้างล่างเนี่ยตัวโครงสร้างมันจะไม่ขยับนะครับ แต่ถ้าใครที่ต่อเติมบ้านเนี่ยโดยที่คิดว่าคุณจะเทแค่พื้นทำให้เป็นเหมือนลักษณะของคอนกรีตที่ใช้ คอนกรีตเป็นพื้น กระจายแรงหรือพื้นที่มันเป็นแผ่นะครับฐานแผ่เป็นฐานแผ่นะครับ ซึ่งพวกนี้นะครับมันโอกาสทรุดเนี่ยสูงหรือ ถ้าเกิดคุณเทไม่หนาพอเนี่ยมันก็เกิดจากการแตกหักได้นะครับ แต่ต่อให้คุณเทฐานแผ่ใหญ่ขนาดไหนมันก็จะมีโอกาสเอียงนะครับ ถ้าสมมุติว่า คุณไปวางถังน้ำนะครับ หรือว่าคุณวางเคาน์เตอร์ มันจะหนักข้างใดข้างหนึ่ง มันจะมีโอกาสทรุดไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะแนะนำให้คุณเนี่ยต้องตอกเสาเข็มนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีเสาเข็มที่เขาเรียกว่าเป็น micropile นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับมันจะมีเครื่องจักรขนาดเล็กที่เข้าไปตอกให้คุณได้นะครับ แล้วก็ตอกไปจนถึงชั้นดินดานหรือชั้นหินข้างล่างเลยนะครับ ซึ่งจะทำให้ตัวอาคารที่ต่อเติมของคุณไม่ขยับลงมานะครับ หรืออาจจะขยับน้อยที่สุดนะครับทำให้ตัวอาคารกับตัวบ้านของคุณระดับไม่ต่างกันนะครับหรือบางบ้านเนี่ยที่เขาต่อเติมไปแล้วคุณจะเห็นว่าผนังมันแคร็ก พื้นมันลงนะครับ แล้วก็ทำให้ พวกกระเบื้องเสียหายหรืองานระบบเสียหายได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมจะให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกเลยนะครับ คุณควรจะต้องตอก เสานะครับ เป็นเสาไมโครพายก็ได้ถ้าคุณเข้าทำงานยากนะครับ ส่วนพวกเสาประเภทที่เสาตื้นนะครับ ไม่กี่เมตรเนี่ย ถามว่ามันช่วยไหมมันก็ช่วยแต่ว่าเรื่องการทรุดเนี่ยมันยังมีโอกาสทรุดได้สูงนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าสำหรับในเขตพื้นที่กรุงเทพหรือว่าพื้นที่ใครที่เป็นโครงการใหม่ที่เขาเพิ่งถมดินยังไงมันก็ทรุดนะครับสำหรับกรุงเทพเนี่ยทรุด ปีหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยต้องเซนหนึ่งนะครับถึง3เซนขึ้นไปนะครับ ถ้าคุณจะดูจากสถิตินะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ ส่วนอย่างที่2นะครับเรื่องของหลังคาที่ต่อเติมจากโครงสร้างของตัวอาคารของคุณนะครับพวกนี้นะครับคุณจะต้องมีเหมือน ตัวที่กันน้ำสาดนะครับเป็น คล้ายๆตัวฉากนะครับบางท่านอาจจะใช้เป็นสแตนเลสบางท่านอาจจะใช้เป็นอลูมิเนียมนะครับซึ่งมันต้องพับนะครับพับแล้วก็ผ่าผนังแล้วก็ใส่เข้าไปหรือท่านจะทำคิ้วบัวก็ได้นะครับหรือบางท่านก็อาจจะใช้พวกยางนะครับเป็นยางสำหรับกันน้ำนะครับพวกนี้ก็ใช้ได้นะครับอันนี้อันที่2ข้อ2นี่ก็สำคัญเหมือนกันนะครับเรื่องน้ำที่จะเข้าไปในหลังคาบ้านของท่านนะครับ ครับข้อ3นะครับก็จะเป็นเรื่องของพวกช่องว่างระหว่างเชิงชายนะครับซึ่งเชิงชายเนี่ยก็คือมันจะมีหลังคานะครับเชิงชายตัวเนี้ยมันจะปิดนะครับกันไม่ให้พวกสัตว์แมลงอะไรที่จะเข้ามาได้นะครับแต่ว่าบางทีที่เขาทำนะครับเขาจะใช้เชิงชายเป็นพวกเชอร่าหรือเป็นไม้แผ่นเรียบพอเวลาติดเนี่ยระหว่างหลังคาเนี่ยมันจะมีเป็นลอนคลื่นอยู่นะครับซึ่งตัวนี้มันจะทำให้พวกสัตว์นะครับเป็นพวกหนูหรือแมลงสาบหรือว่าแมลงทั้งหลายเนี่ยเข้าไปอยู่ได้นะครับหรือเข้ามาในบ้านเรานะครับมันก็สำคัญนะครับเดี๋ยวนี้มันจะมีวัสดุตัวใหม่นะครับที่เป็นพลาสติก ที่ ล้อกับคลื่นของลอนของ ตัว หลังคานะครับซึ่งตัวนี้น่าใช้มากนะครับซึ่งอันนี้ก็จำเป็นนะครับเพื่อไม่ให้พวกสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเข้ามาในส่วนต่อเติมของคุณบางทีคุณต่อเติมเป็นห้องครัวนะครับมันจะมีพวกหนูหรือแมลงพวกนี้เข้ามาก็ทำให้ห้องครัวคุณสกปรกนะครับ ครับแล้วก็ข้อ4นะครับ เรื่องของฝ้าเพดานนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราทำหลังคามาปิดแล้วใช่ไหมครับผมแนะนำว่าควรจะทำฝ้าเพดานนะครับ จะเป็นฝ้าเพดานฉาบเรียบก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นฝ้า เพดานแบบทีบาร์นะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าพวกนี้เหมือนพวกแมงมุมนะครับหรือว่าแมลงทั้งหลายเนี่ยมันจะเข้ามาแล้วถ้าเกิดคุณปล่อยเป็นโครงเหล็กไว้นะครับมันก็จะเกิดเป็นพวกหยักไย่เกิดเป็นความสกปรกเป็นฝุ่นนะครับเวลาที่ มันใช้งานเนี่ยจะต้องมา เก็บกวาดอยู่ตลอดนะครับถ้าคุณวางพวกชุดครัวมันก็ทำให้ฝุ่นพวกนี้ตกลงมาได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับคุณควรใช้ฝ้ายิปซัมนะครับประเภทกันชื้นนะครับหรือว่าบางท่านนะครับอย่างที่บ้านของผมนะครับผมก็จะแนะนำเป็นพวก ฝ้ากันชื้นแล้วผมก็จะมีช่องแสงนะครับเพื่อจะให้แสงเนี่ยส่องเข้ามาจากหลังคาโดยใช้เป็นหลังคาชนิดใสนะครับแล้วก็เปิดช่องแสงเอาไว้นะครับแล้วก็เอาไอตัวช่อง service ของฝ้านะครับบางรุ่นก็จะ60x60 ผมก็จะไปตัดอะคริลิกนะครับขาวขุ่นหรือไม่ก็จะเป็นใสก็แล้วแต่ว่าท่านชอบสไตล์แบบไหนนะครับแล้วก็เอามาใส่ไว้ในช่อง service นั้นได้เลยนะครับมันก็จะช่วยทำให้ท่าน ไม่ต้องเปิดไฟในช่วงกลางวันนะครับ มันก็ทำให้ ส่วนต่อเติมของท่านไม่ทึบนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ มันเป็นดีไซน์ของผมนะครับที่ผมชอบก็คือผมจะใส่พวกตัวลูกกลิ้งระบายอากาศ หรือลูกบอลระบายอากาศนะครับ ไว้บางส่วนนะครับ เพื่อที่จะระบายความร้อนนะครับ ต่อให้ท่าน ใช้หลังคาที่มีฉนวนกันความร้อนนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามมันก็จะมีความร้อนอยู่ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นชั้นเดียวนะครับ บ้านผมก็ใช้พัดลมดูดอากาศเหมือนในห้องน้ำนะครับ ติดไว้บนฝ้า เพื่อจะเป่าอากาศขึ้นไปบนลูกบอลและลูกบอลตัวนี้ก็หมุนเป่าอากาศร้อน หรือมันอาจจะช่วยให้ดูดกลิ่นนะครับ บางกลิ่นที่มันไม่ได้แรงนะครับ ซึ่งบางทีเราก็มีฮูดดูดควันอยู่แล้ว แต่ว่าไอ้ตัวนี้จะช่วยเรื่องของการโฟลว์ของอากาศนะครับ ข้อ 5 นะครับ พวกเรื่องงานระบบทั้งหลายนะครับ ซึ่ง พวกนี้นะครับ พวกระบบน้ำระบบไฟต่างๆเนี่ยนะครับ พวกนี้ท่านก็ต้องวางแผนไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ ว่า ท่านจะต้องใช้ตรงไหนบ้างนะครับ มันก็สำคัญเหมือนกันนะครับ พวกจุดพวกนี้นะครับ ท่านก็ต้องเขียนแผนมาก่อนนะครับ ว่าท่านอยากจะใช้ตรงไหนนะครับ วางที่เคาน์เตอร์ครัวของท่านนะครับ ซึ่งอันนี้ท่านก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับ ในคลิปที่ผมเคยทำไว้แล้วนะครับ ครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น 5 ข้อที่จะต้องคำนึงนะครับ ในการต่อเติมอาคารนะครับ ซึ่ง เป็นประสบการณ์ที่ผมเคยทำมาอย่างบ้านเพื่อนผมคนหนึ่งที่ผมเคยได้ไปให้คำปรึกษานะครับ ช่วงนั้นมันยังไม่มีพวกเสาไมโครพายแล้วก็ไม่ได้ต่อกันไว้คิดว่าใช้โครงสร้างเบานะครับ สุดท้ายนะครับ ต่อให้เป็นโครงสร้างเบานะครับ มันก็เอาไม่อยู่ครับ เพราะว่าพื้นดินเนี่ยครับมันทรุดตัวลงเร็วมากนะครับ ในเขตกรุงเทพทำให้ตัวอาคาร กับตัวที่ต่อเติมมันแยกจากกันนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ผมเลย รู้สึกเสียใจมาจนทุกวันนี้นะครับ ของบ้านของเพื่อนผมแล้วก็อยากจะแชร์เรื่องราวตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้คิดคำนึงไว้นะครับ เพราะว่าท่านลงทุนเสาไมโครพาย1ต้นเนี่ยประมาณสัก 8,000 ถึง 15,000 บาท มันแล้วแต่ว่าพื้นที่การทำงานของท่านยากน้อยแค่ไหนนะครับ ท่านอาจจะมันจะใช้ระยะห่างประมาณ4เมตร 4 เมตรนะครับ ก็อันเนี้ยท่านสามารถคุยกับช่างท่านได้เลย และท่านก็ต้องทำคานคอดินเพื่อรับแรงหรือรับน้ำหนักของพื้นด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมอยากให้ทุกท่านได้คำนึงถึงจุดนี้เป็นสำคัญนะครับ ว่ามันคุ้มค่านะครับ ท่านเสียเงินตรงเนี้ยไม่เท่าไหร่ แต่ว่ามันจะอยู่กับท่านได้อีกยาวนานนะครับ แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดปัญหาในระยะยาวต่อท่านนะครับ ส่วนพวกค่าก่อสร้างพวกนี้นะครับ ที่เคยทำกันอยู่นะครับ ก็ ตกโครงสร้างทั้งหมดนะครับ พวก การ ตอกเสาเข็มนะครับทำคานคอดินเทพื้นก่อผนังนะครับทำเคาน์เตอร์ทำหลังคายิปซัมนะครับอยู่ที่ประมาณ 200,000 ถึง 300,000 บาทนะครับอันนี้ ก็ไม่รวมพวก เตาดูดควันหรือเตาไฟนะครับอันนี้ก็จะแยกไปนะครับอันนี้จะเป็นพวกโครงสร้างอย่างเดียวนะครับพื้นที่จะอยู่ที่ประมาณ12คูณ3เมตรนะครับจะอยู่ที่ประมาณสัก 200,000 ถึง 300,000 บาทแล้วแต่วัสดุที่ท่านมาเลือกใช้นะครับ ครับยังไงก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ คลิปการแชร์ความรู้เรื่องการต่อเติมบ้านนะครับ ขอบคุณมากครับที่มาชมในช่องของ Kong workshop ครับ